ดีค่ะวันนี้เชฟโมจะสอนวิธีทำอาหารคุณแม่ให้อร่อยค่ะ ต้องไฮค่ะ โอ้ น่ากินจัง อือหือ อร่อย ยังไม่เสร็จเลยกินหมดแล้ว ความอร่อยไม่มีวันหมด
ไฮนซ์อร่อยเข้มเต็มคุณภาพ
โอ้โฮอิ่มมากเลยครับอาจารย์กับเมนูแรกสุดยอดมากแต่ว่ามันยังไม่พอครับอาจารย์
พร้อมจะทำเมนูต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วครับเนี่ยถึงได้แบบเดินมาอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค
อ่าบอกชื่อกันเลยดีกว่าครับอาจารย์ว่าเมนูต่อไปเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับ
เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูไฮนซ์สลัดกุ้งพันเบคอนซอสค็อกเทล
โอ้โฮ
อืม ดูดีไหม
ชื่อน่าทานมากๆอยากเห็นหน้าตาซะแล้วสิครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมครับ
ค่ะ ได้ โอเค มาดูส่วนผสมกันก่อน
อาได้เลยครับ
นะคะ
Paradise City where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home?
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
อาเริ่มด้วยอะไรครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการเตรียมกุ้งนะคะ
ครับ
พันเบคอนก่อนนะคะ ซอสเดี๋ยวเราเอาไว้ที่หลัง
อืม มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ ก็สำหรับกุ้งเนี่ยนะคะ คือเราผ่าเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ อืม
หางเหิงไม่เอาเลยนะ พวกที่เป็นส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ยเราจะไม่ไว้เลยใช่เพื่อให้เราทานง่ายด้วยนะคะ
ครับ เอาแค่เนื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคครับ
แล้วก็เบคอนเนี่ย โดยปกติซื้อมาเราก็จะหั่นครึ่ง
ครับ
โดยความยาวนะคะ แล้วก็จะเริ่มพัน พันจากหัวใช่
กุ้งพันเบคอนอย่างงี้
ตรงๆเลย
อา
ตามชื่อเลยนะคะ
ครับ
ปึ๊บ มาจบที่ตรงหาง แล้วเราก็จะเอาไม้
เอามาเสียบไว้ใช่ไหมครับ
จิ้มฟันเนี่ยอ่า เสียบไว้ให้เขาอยู่นะคะ
อา
เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันเนาะ
อืม
เราก็รอน้ำมันร้อนนะคะ
เราจะทำอะไรครับเป็นซอสใช่ไหมครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวซอส แต่ระหว่างก่อนที่เราจะเตรียมเนี่ย เราเดี๋ยวเราตั้งไฟไว้ก่อน น้ำมันนะคะ
อาครับ
ตั้งให้ร้อนเลย เพราะว่า
เพื่อที่จะทอดกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะทอดขนมปังด้วย แล้วก็ทอดกุ้งด้วย
อา
ระหว่างที่รอน้ำมันร้อน แล้วก็ไม่ให้เสียเวลา แล้วก็มาทำซอสกันนะคะ
ครับ ได้เลยครับอย่างแรกใส่อะไรก่อนครับ
งั้นเดี๋ยวโบกัสช่วยอาจารย์ใส่ส่วนผสมเนาะ
ครับ
นะคะ ก็จะมีตัวมายองเนสประมาณครึ่ง ครึ่งกระปุกนะคะประมาณร้อยกรัม
ครึ่งกระปุกใช่ไหมครับ
When I hold you, don't you know I feel the same?
อันนี้เราก็ใส่ไฮซอสมะเขือเทศลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ช้อนครึ่งนะคะส่วน ของอาจารย์จะใส่ส่วนผสมของน้ำส้มลงไปละ
ครับแล้วก็
จะใส่น้ำส้มน้ำมะนาวลงไปแล้วแล้วก็จะมีผิวมะนาว
ใช่ครับ
นะคะ
ผิวมะนาวนี่คือตรงส่วนไหนของมะนาวครับ
ส่วนเขียวๆเลยค่ะเราใช้ที่ขูด
อืม
เหมือนเวลาเรามีที่ขูดสี่ด้านนะด้านที่ละเอียดที่สุดอะ
ครับ แล้วตรงส่วนนี้มันจะมีรสชาติอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
มีกลิ่นอย่างเดียวค่ะให้กลิ่นหอมอย่างเดียวนะคะ
อืม ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย
อา แล้วต่อไปนี่ทำอะไรต่อครับ
นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดขนมปังแล้วก็ทอดกุ้ง
อา ทอดพร้อมกันเลยได้ไหมครับอาจารย์
เออทีละอย่างดีกว่าค่ะเพราะว่ากุ้งเขาจะมีมันออกแล้วก็น้ำมันมันจะไม่ไม่สะอาด
อืม ครับ
นะคะก็ให้เราทอดขนมปังก่อน
อ๋อ อา
นะคะ
ตอนนี้ก็เราก็เสร็จทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็
อันนี้ก็ เรียบร้อยใช่เดี๋ยวเราก็รอจัดจานนะคะ
มาถึงขั้นตอนการจัดจานแล้ว อา
ก็เราพร้อมจะจัดจานกันแล้วเดี๋ยวโบกัสไปเอาซอสที่เราทำไว้
ใช่ครับ ได้เลยครับ
เนาะ
นี่ก็ถึงวิธีการแต่งแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ใช่
การแต่งนี้เราจะแต่งเป็นสไตล์ไหนดีครับอาจารย์
แล้วแต่เราเลยค่ะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วจะเอ่อเอาซอสไว้ข้างล่างเพื่อที่ว่ามันจะได้ดูไม่เลอะเทอะจนเกินไป
อืม
ใช
ใส่ไว้ข้างห่ลังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ให้มันตั้งๆเก๋ๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วจานนี
ว้าวเสร็จแล้วครับสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า
้ ไฮนซ์สลัดกุ้งพันเบคอนซอสค็อกเทลค่ะ
อ่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปฝึกกันนะครับ